สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว SARA พืชพันธุ์ เลขที่ 30 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 วันนี้จะมานำเสนอคำในภาษาต่างประเทศที่พบเห็นในชีวิตประจำวันค่ะ เกี๊ยวมาจากคำในภาษาจีน ซาลาเปามาจากคำในภาษาจีนค่ะ เฉาก๊วยมาจากคำในภาษาจีน เค้กมาจากคำในภาษาอังกฤษ ขนมมาจากภาษามอญ ครัวซองมาจากคำในภาษาฝรั่งเศส วิตามินซีมาจากคำในภาษาอังกฤษค่ะ เต้าฮวยมาจากคำในภาษาจีน บาร์โค้ดมาจากคำในภาษาอังกฤษค่ะ ครีมมาจากคำในภาษาอังกฤษ ลิปสติกมาจากคำในภาษาอังกฤษ เมนูมาจากคำในภาษาอังกฤษ ไอศกรีมมาจากคำในภาษาอังกฤษค่ะ บรรทัดจากภาษาเขมรค่ะ ทิชชู่จากคำภาษาอังกฤษค่ะ